นี่อีกดอก เพิ่งเข้ามา ยังมีอยู่จ้ะ นึกว่าหมดแล้วนี่ ยังพอมีอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่ ฝนบ่ตกมาโดนแล้วจ้ะ ป่าแห้งแห้งนี่จ้ะ แต่หน้าแล้งก็มีพอได้เก็บอยู่จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ถืกกินไปหน่อยหนึ่ง แต่ก็พอใช้ได้อยู่จ้ะ พี้อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่อีกดอกจ้ะ ป่าแห้งๆ เนาะจ้ะ ใบไม้ร่วงเกือบหมดแล้ว ใช้ได้อยู่จ้ะ ถืกกินอยู่ แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่เนาะจ้ะ อีกดอก ป่าเป็นแห้งๆ จ้ะมื้อนี้ สิมีหยังอยู่บ่ ฝนบ่ตกโดนแล้ว บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิพ้อเห็ดหยังบ่ เท่าที่ย่างเข้ามาก็มีแต่หน้าแหล่จ้ะ คือจั่งเดือนมิถุนายนต้นเห็ดเริ่มเกิดเนาะจ้ะ สิเป็นเห็ดพวก สิเป็นหน้าแหล่ บ่ฮู้สิมีหยังให้เก็บบ่บุจ้ะมื้อนี้ นี่สงสัยเป็นมื้อของมื้อเห็ดหน้าแหล่จ้ะมั้ง นี่ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ สิมีแนวอื่นอีกบ่บุจ้ะ มื้อนี้ มื้อนี้เห็ดหน้าแหล่ มื้อของเห็ดหน้าแหล่จ้ะ ผึ้งเลือดดอกงามๆ จ้ะ อีกดอกจ้ะ
There's a good best price, and that's fine. We just want to make sure that, you know,
นี่จ้ะ ขอนเก่าก็ยังเหลืออยู่จ้ะ สิเก็บเอาจักหน่อย นี่จ้ะ ขอนเก่ายังมีอีกอยู่เนาะจ้ะ ยังเหลืออยู่ ยังเหลือให้ได้เก็บอยู่ ขอนนี่ นี่รอบที่สามแล้วจ้ะ รอบที่สามแล้ว ยังมีเหลือ ยังมีให้เก็บอยู่เนาะจ้ะ อันนี้ นี่สิเอาแต่ดอกมันตรงปลายดอกเนาะจ้ะ อ้อขา
Money grows on trees. Oh.
โอเค ไป เนี่ย เกาลัด เห็ดเผิ้งเกาลัดหม่องนี้สามสี่ดอกจ้ะนี่ นี่ดอกหนึ่ง พี้อีกดอกจ้ะ นี่ อีกดอก ทางพี้จ้ะ อีกทางพี้อีกดอก นี่อีกดอก ไป เดี๋ยวสิพาย่างเก็บซะก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยตัดขาทีเดียวเลยนะจ๊ะ ย่าง โอเค อีสัตว์ มาสายไปเนาะจ้ะ เห็ดเฒ่าหมดแล้วจ้ะนี่ คิดว่าดอกเฒ่าสิปล่อยไปละคือจ้ะ
It's on video.
ได้แค่สองดอกจ้ะ อันนี้ก็สิถิ่มไปละคือ อันนี้จะสิถิ่ม นี่จ้ะ แก่หมดแล้วจ้ะ บ่ได้เนาะจ้ะ เอาถิ่มไปเนาะจ้ะ เสียดายอยู่ เฒ่าโพดแก่หมด ได้แค่สองดอกจ้ะหม่องนี้ หลายอยู่จ้ะนี่ อันนี้ก็เฒ่าแล้ว พี้ก็มีจ้ะ
Are you gonna take them?
No, it's too old.
Oh, I see.
This one, look. อันนี้ก็เฒ่าแล้วแล้วจ้ะ เฒ่ามาสายเนาะจ้ะ มาสาย อันนี้ก็เฒ่า นี่ดอกนี่ก็เฒ่า เผิ้งกะลัดดอกหนึ่งจ้ะนี่ แก่ไปบุ นี่จ้ะ ใส่ได้อยู่จ้ะ ยังบ่ทันได้แก่ ว่าหั้นพ้อเป็นกลุ่มหลายๆ แต่ว่าแก่หมดจ้ะ เฒ่าหมด ไป ย่างต่อจ้ะ สิมีเหลือเห็ดให้เก็บบ่ เห็ดขอนน้ำผึ้งรุ่นนี้ดอกใหญ่ๆ จ้ะ
Heavy, heavy
Okay, I let it go.
Heavy spores. It came out like a little cloud.
There, I let it go.
เบิ่งเกาลัดดอกนี่ขายาวๆ เบิ่งสิเป็นตาใส่ได้บ่ เออ พอใส่ได้อยู่จ้ะ ยังเกือบสิแก่เนาะจ้ะ แต่ว่าก็ยังใส่ได้อยู่ แต่ฮักดี ขายาวดี โอเค นี่จ้ะ ไป Just walk. ขอนสีน้ำผึ้งกอนี่พอใส่ได้อยู่เนาะจ้ะ นี่ หักเอาได้เลยเปาะจ้ะ หัก อันนี้เปาะ แต่ว่าดอกบานนี่สิปล่อยไปเนาะจ้ะ สามีทำกับข้าวจ้ะ นี่คือให้กินสุกนะ นี่จ้ะ มีเห็ดหน้าแหล่กับเห็ดผึ้งจ้ะ อีกส่วนหนึ่งเป็นเห็ดสีน้ำผึ้งเลยสิ ขอนสีน้ำผึ้งสิเฮ็ดกับข้าวอีกอย่างนะจ๊ะ อันนี้แบ่งเป็นสองอย่างจ้ะ แบ่งเป็นสองมื้อเนาะ ค่ะ สามีเฮ็ดกับข้าวจ้ะ เห็ดกับซอสมะเขือเทศจ้ะ ซอสมะเขือเทศปลูกเองนะจ๊ะ สวนปลูกเอง